ก็สวัสดีนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ วันนี้ก็ เป็นวัน เอ่อเป็น เอ่อประมาณสองอาทิตย์นะครับ ประมาณสองอาทิตย์แล้ว ที่เรานะครับฉีดยา ลัมปีสกินให้วัวนะครับวัวตัวนี้นะครับ อายุประมาณเจ็ดเดือนนะครับ ก็ ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ก็คือ เอ่อ ตุ่มนะครับ ยุบหมดแล้วนะครับ ตุ่มยุบหมดแล้วไม่มีตุ่มแล้วนะครับ เห็นไหม จะมาถ่ายให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับว่า หายแล้วนะครับ แนวทางของการ รักษาลัมปีสกินกับ วัวเล็กนะครับนี่ ก็จะมีแค่ตรงนี้นะครับ ที่ที่บอกอตอน คลิปแรกนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม ที่มันจะเป็นวงๆนะครับ วงๆจางๆ ตอนที่เราฉีดนะครับ ตอนที่มันเป็นประมาณสองวันแรกมันจะเป็นวงๆ ตอนนี้เห็นเนี่ยตอนนี้เป็นงี้แล้วนะครับ มันมันไม่ให้จับ น่าจะเจ็บมั้งไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไรเดี๋ยวมันจะหงุดหงิดนะครับ เนี่ย เดี๋ยวมันจะหลุดออกนะครับ ตรงนี้ จะเป็นรากนะครับ มันจะเดี๋ยวมันจะหลุดออก พอหลุดหลุดออกแล้วอ่ะ แผลมันจะยุบนะครับ มันจะยุบ จากประมาณเท่าเหรียญเท่าเหรียญห้านะครับ ก็จะค่อยๆ ตีบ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 แล้วก็เล็กลงนะครับ ตัวนี้ อ่า <laughs> มันไม่รู้มันเป็นไร มันระแวงหรือเปล่า อืม นะครับ สุขภาพก็โอเคดีดีนะครับ ก็ไม่มีไข้ไม่มีอะไรนะครับ ประมาณสองอาทิตย์ หายเลยนะครับ ก็ไม่ไม่มีตุ่มขึ้นเพิ่มนะ อ่า สำหรับยาที่ที่ฉีด ให้ตัวนี้ก็น่าจะเป็นเอ่อ ก็จะเป็น เพนไดสเต็ปนะครับ เพนไดสเต็ปประมาณ เอ่อสอง สองซีซีครึ่งถึงสามซีซีนะครับ ฉีดได้นะครับวัวประมาณ นะ น้ำหนักประมาณร้อยโลร้อยนิดๆนะครับ แล้วก็ ยาแก้ไข้นะครับไดโคลฟีเนกนะครับ สองซีซีครึ่งถึงสามซีซีนะครับ แล้วก็ เป็นยาบำรุงนะครับ เป็นยาบำรุงอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมฉีดคาโตซานนะครับ จะเป็นวิตามิน เอ่อ บี complex ก็ได้นะครับ หรือก็อาจจะเป็นพวก กระตุ้นการกินครับไบโอคาตาลินก็ได้นะครับ เป็นประเภท บำรุงนะครับ ตอนนี้ก็กินนมนะครับ กินนมดี นี่แม่เขาแม่เขาตัวสีแดงนะครับ ตอนนี้ แม่เขาตัวไม่เล็กนะไอยตัวไม่ใหญ่นะ แม่เขาจะตัวประมาณ สูงประมาณร้อยยี่สิบห้านี่แหละนะครับ แต่แต่ลูกเขา ให้ลูกดีนะให้ลูกดี หนังหนามากเลย หนังหนาย่นนะครับ แล้วก็เหลี่ยมตัว อ่าหนานะครับ สวยนะครับ เนี่ย หนาจะเท่าแม่แล้วนะ หนาสวยนะครับ น่าจะสูงอยู่ได้ได้อยู่นะ ประมาณร้อยสามสิบห้า ร้อยสี่สิบหนึ่งตัวนั้นนะครับ ตัวนั้นประมาณร้อยสามสิบแปดนะครับ คอกเดียวกันที่ซื้อมากับกับกับตัวแดงนะครับ เป็นเป็นพี่น้องกันนะครับ แต่ตัวแดงมีลูกแล้ว ตัวขาวเอ่อเดี๋ยวก็ใกล้จะคลอดแล้วนะครับ นี่ก็ ถึงกำหนดคลอดแล้วนะครับ วันที่ยี่สิบห้านะครับ อาจจะประมาณอีกสักประมาณสิบ สิบวันนะครับ บวกลบนะครับ ประมาณนั้น เดี๋ยวก็จะมาถ่ายให้ดูดูใหม่นะครับ ตอนที่เขาออกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยเขาออกเองดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ตัวเล็กๆนะตัวแดงที่ที่มัน ที่มันหายแล้วดีกว่า นี่ครับ เรามาดูตัวนี้นะครับ ตัวแดงที่หายหายแล้วเห็นไหมเนี่ย แผลตรง ตรงอ่าตรงตานะครับ เห็นไหม มันยุบนะครับ ยุบเหลือนิดเดียวนะครับ อ่าจากปกติเท่าเท่าเหรียญเหรียญห้าเหรียญสิบอะนะครับ เนี่ย ก็จะค่อยๆยุบ นะครับ ยุบแล้วก็แล้วก็หายไปนะครับ เนี่ย อีกนิดเดียวนะครับ อีกนิดเดียว เดี๋ยวค่อยๆยุบแล้วก็ ไม่รู้ว่าขนมันจะขึ้นใหม่ไหมนะครับ แต่ว่าผมว่า ประมาณเนี้ย ไม่น่าเกลียดนะครับ เนี่ย ตัวนี้จะเป็นสูตร โนวาเพนนะครับโนวาเพน สองซีซีครึ่งถึงสามซีซีนะครับโนวาเพนสเต็ปนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ฉีดเข็มเดียว รอบเดียวทั้งสามตัวเลยนะครับ แต่ว่าถ้า พี่ๆคนไหนนะครับ ที่ที่ฉีดแล้ว เห็นผลช้านะครับ ก็โนวาเพนแนะนำให้ฉีด ติดต่อกันนะครับสามวันนะครับ แต่เพนไดอ่ะ เพนไดมันเป็นยา long acting ก็คือ ประมาณห้าวัน แล้วก็ค่อยมาฉีดใหม่ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไข้ก็หายแล้วนะครับ เป็นไข้ขาแข็งตัวนี้เป็นไข้ขาแข็ง นอกนั้นก็ไม่ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีตัวไหนเป็นอะไรเลย ก็ ตัวนู้นก็ไม่เป็น ตัวนู้นก็เป็นก็เคยเป็นไข้ขาแข็งเหมือนกัน ก็หายแล้วนะครับ ฉีดเข็มเดียวเหมือนกันนะครับ วันที่เป็นนี่ไม่ดูดนมเลยนะครับ ไม่ดูดนมไม่กินหญ้าไม่อะไรเลย ซึมนะครับ เดี๋ยวพอโดนไปเข็มหนึ่งก็ ไม่ไม่นานนะ ตอนนั้นผมผมผมฉีดไปประมาณเข็มหนึ่งตอน ตอนห้าโมงเย็นนะครับ ประมาณสองสามทุ่มนี่แหละ อืม ลุกขึ้นมากินนม แม่ได้เลยนะครับ อ๋อ หายไวตัวนั้นตัวนั้นหายยาออกฤทธิ์ไวมากตัวนั้นนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีนะ ไม่มีตุ่มแล้วนะครับ เห็นไหม รอบตัวไม่มีตุ่มเลยนะครับ ไม่ไม่อะไรนี่เลยนะ จะแบบวัวสภาพดีนะครับ สวยนะครับ ถ้าถ้าเราฉีดยาทันนะครับ ถ้าเราฉีดยาทัน ถ้าฉีดไม่ทันนะมันมันจะลามเยอะนะครับ ลามเยอะแล้วทีนี้มันเป็นตุ่มเยอะ แล้วมันจะเป็นแผลเยอะนะครับ มันจะสภาพวัวมันจะไม่สวยนะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ที่ฉีดทันนะครับนิดเดียวนะครับ นึกว่านึกว่าเป็นน้ำตาไหลนะเห็นไหมแผลแผลตรงตรงตานะครับ ถ้าใครดูคลิปแรกก็จะเห็นว่ามันมันใหญ่มาก มันจะบวมออกจากตาเลยนะครับ อืมนะครับ แม่ลูก อีกนิดเดียวก็จะเท่าแม่แล้วเห็นไหมนะครับ ดูตูดนะครับ ดูเนื้อตูด เนื้อตูดออกเยอะมากเลย จะเท่าแม่แล้วนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ตูดใหญ่มาก โอเคนะครับ วันนี้ก็พามาอัปเดตนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วนะครับสำหรับลัมปีสกินนะครับ ถ้าเราเห็นทันแล้วก็ฉีดยาทันนะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ